คุณเชื่อไหมว่ามีเด็กคนหนึ่งที่มีทั้งสายเลือดของโฮโมเซเปียนส์และนีแอนเดอร์ทัลอยู่ในตัว ซึ่งเขามีชีวิตอยู่เมื่อ 28,000 ปีก่อน นี่คือเรื่องราวของเด็กลาเปโด การค้นพบที่อาจเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับบรรพบุรุษของพวกเราไปตลอดกาล ย้อนกลับไปในปี 1998 นักโบราณคดีได้ค้นพบโครงกระดูกของเด็กในถ้ำ Lagar Velho ทางตอนกลางของโปรตุเกส ซึ่งพวกเขาต้องตื่นตะลึง เพราะเด็กคนนี้มีลักษณะทางกายภาพที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและมนุษย์ยุคใหม่ ตัวอย่างเช่น คางของเขามีลักษณะเหมือนโฮโมเซเปียนส์ แต่มีส่วนขาที่สั้นและล่ำสันเหมือนนีแอนเดอร์ทัล หรือว่าเขาจะเป็นลูกผสมระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ ในช่วงทศวรรษที่ 1990 ตอนนั้นยังไม่มีการจัดลำดับจีโนมของนีแอนเดอร์ทัล ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามนุษย์ทั้งสองเผ่าพันธุ์มีการผสมพันธุ์จริงหรือไม่ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน เราได้รู้แล้วว่ามนุษย์สมัยใหม่มี DNA ของนีแอนเดอร์ทัลอยู่ในตัว และเด็กลาเปโดอาจเป็นหลักฐานสำคัญที่พิสูจน์ว่ามันเกิดขึ้นจริง แต่ปัญหาคือเราจะหาอายุของโครงกระดูกนี้ได้อย่างไร ก่อนหน้านี้นักวิจัยใช้วิธีหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันต์แบบดั้งเดิม แต่ผลลัพธ์กลับไม่น่าเชื่อถือ จนกระทั่งมีการนำเทคนิคใหม่ที่เรียกว่า CSRA มาใช้ วิธีนี้ช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนและให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำขึ้น นักวิจัยพบว่าเด็กลาเปโดมีอายุระหว่าง 25,830 ปีถึง 26,600 ปีก่อนคริสตกาล นั่นหมายความว่าเขามีชีวิตหลังจากที่นีแอนเดอร์ทัลสูญพันธุ์ไปแล้วหลายพันปี นอกจากนี้นักโบราณคดียังพบหลักฐานที่อาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมฝังศพ เช่น กระดูกกระต่ายที่ถูกวางไว้บนร่างเด็ก ถ่านที่อยู่ใต้ขา และกระดูกกวางแดง แต่หลังจากการตรวจสอบพบว่ากระดูกกวางแดงและถ่านไฟมีอายุเก่าแก่กว่าศพของเด็กมาก ซึ่งหมายความว่าสิ่งเหล่านั้นอาจไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมฝังศพจริง แม้ว่าเราจะยังไม่มี DNA ของเด็กลาเปโด เพื่อยืนยันว่าเขาเป็นลูกผสมจริงหรือไม่ แต่งานวิจัยล่าสุดก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับช่วงเวลาของมนุษย์ยุคใหม่ที่เข้ามาแทนที่นีแอนเดอร์ทัล และอาจเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์อาจไม่ได้แค่พบกัน แต่พวกเขาอาจเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วคุณคิดว่าเด็กลาเปโดเป็นลูกผสมจริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ